สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาในโครงการ Zero Project from Passion to Mission นะคะ ในกลุ่มหัวข้อไม่อร่อยมาต่อยเลยค่ะ เชิญรับชมการนำเสนอได้เลยค่ะ เป็นโครงการสำหรับคนที่สนใจในการทำอาหารทำขนม โดยพวกเราเริ่มจากการที่พวกเราชอบทำชอบทานกันอยู่แล้ว พวกเราได้ทำการศึกษาสิ่งเหล่านี้นะคะ ในสื่อออนไลน์ สอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้ และนำความรู้ที่ได้มาใช้ในชีวิตประจำวัน พวกเราเริ่มการทำขนมทานกันเล่นๆ จนพวกเราสามารถคิดสร้างรายได้ได้ค่ะ เป้าหมายของเรานะคะ เป้าหมายของเราคือการสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง และสามารถสร้างทักษะให้กับคนอื่นค่ะ การมี passion ในการเรียนรู้สิ่งที่เราชอบหรือสนใจช่วยกระตุ้นและส่งเสริมให้เรามีความมุ่งมั่นอดทน และความพยายามต่อการเรียนรู้กับสิ่งที่เราสนใจ และอยากที่จะประสบความสำเร็จค่ะ การทำโครงงานส่งผลกระทบทางบวก โดยเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคมโดยรวมอย่างไร การทำโครงการนี้จะส่งผลกระทบทางบวกต่อทั้งผู้บริโภคและผู้สนใจในการทำขนม โดยสามารถเรียนรู้และนำความรู้ไปต่อยอดสร้างรายได้ในอนาคต สามารถสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ด้วยค่ะ แนวทางการสร้างรายได้และแนวทางการต่อยอดโครงการในอนาคต สามารถสร้างรายได้จากการขายขนมให้กับบุคคลที่สนใจ และเปิดโอกาสให้กับบุคคลที่สนใจเข้ามาศึกษาวิธีการทำขนมในอนาคต อาจจะมีการทำขนมแบบอื่น ๆ เกิดขึ้น เพื่อจำหน่ายและให้ศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่นะคะคือผลงานของพวกเรานะคะ คือขนมช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ เป็นเค้กหน้านิ่มนะคะ ก็ขายในราคา 30 บาทเนาะ มีผงอัลมอนด์โรยอยู่ข้างหน้านะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ วิธีทำคร่าวๆนะคะ ก็นำแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือแป้งเค้กก็ได้เนาะ มาร่อนแป้งนะคะ ในปริมาณที่กำหนดในวิธีทำนะคะ แล้วก็เอาผงโกโก้มาผสมเนาะ แล้วก็ผงฟูต่างๆเลยค่ะช็อกหน้านิ่มนะคะ สามารถใช้เป็นเตานึ่งได้เนาะ ไม่ได้สามารถใช้เป็นแค่เตาอบอย่างเดียวก็ใช้เตานึ่งได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำหน้านะคะ เป็นหน้าช็อกหน้านิ่มก็ที่สำคัญเลยคือผงวุ้นนะคะ เพื่อให้ช็อกโกแลตอยู่ตัวนะคะค่ะ จุดเด่นของพวกเรานะคะ พวกเรามี passion ในการทำ เราชอบในสิ่งที่เรากำลังทำ ผลงานนะคะ ก็จะออกมาด้วยดีแบบมาก ๆ เลยค่ะ และสามารถนำไปต่อยอดให้กับตัวเองได้เนาะ แบ่งเบาภาระคนในบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ผลจากการที่เราเอาไปขายนะคะ ต่อยอดรายได้เนาะ ก็มีลูกค้าหลายคนนะคะ มารีวิวขนมเรานะคะ ว่าอร่อยมากนะคะทำให้เรามีกำลังใจในการทำต่อไปเนาะในสิ่งที่เราชอบค่ะ การเติบโตนะคะ ในอนาคตอาจจะมีการทำขนมแบบอื่นออกมาจำหน่ายมากๆนะคะ และแบบรูปหลายในสถานการณ์ต่างๆ ที่กำลังฮิตสมัยอะไรประมาณนี้นะคะ ให้บุคคลอื่นเข้ามาสนใจศึกษาเพิ่มเติมค่ะ ก็จบกับการนำเสนอของกลุ่มเราแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ